กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนรวมถึงท่านที่หลงเข้ามาในช่องด้วยนะครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLUESPADE Channel ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับ และสิ่งที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือพาตัวใหม่มาลงแรงนั่นคือ Brody นั่นเอง และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับลูกแขกของผมก็คือน้องซันครับ ตบมือ เรียบร้อยครับ มาดูครับว่ามันจะโหดไหม แต่ผมว่า มันค่อนข้างจะเล่นยากนะ เพราะมันไม่มี skill นี้เลย ผมก็เลยเอา flicker มานะ โอเคครับ ส่วนตัวละครของฝ่ายเราก็จะมีเป็นอาไคอาลูกาด วาเลีย ลาสล็อต และ Brody โดยผมนะครับ ตัวใหม่โคตรโหดครับ ถึงมันจะยิงไม่เร็วแต่มันก็ยิงแรงครับ ส่วนทีมเขาจะมีเอสเตส แองเจล่า ซินวาน่า คาโกตะกัด แล้วก็ชางเอ๋อครับ ถ้า พูดตามตรงนะ ทีมเราเป็นต่อมากกว่าทีมเขาเยอะเลยครับ แต่ถ้าโดนกระโดดมามันก็อีกเรื่องครับ Brody นะครับ เป็น carry ที่ เป็นแนวไหนอะมันไม่ใช่สายยิงไวครับ มันเป็นสายชาร์จ แบบชาร์จยิงตู้ม ชาร์จยิงตู้ม คือ มันแรง มันไม่ต้องยิงเร็วอะครับ คือเอาแรงเป็นหลัก คือมันยิงแรงอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องยิงเร็ว โอเคเข้าเกมแล้วครับ ไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะครับ Brody ไปยืนเลนไอ้นอเลย ไปยืนเลน EXP ให้อาลูกามันฟาร์มไป skill แรกนะครับ เป็นการปล่อยลำแสง
Memories are who we are.
ชื่ออะไรนะ skill แรกเป็นการนรกอัดกระแทกครับ ก็คือ ยิงแสงไปข้างหน้าครับ ทำ damage หมดทั้งแถวเลย แล้วก็จะเกิดสัญลักษณ์ครับ
To forget is to forgive.
อู้ม เห็นไหม มันชาร์จยิงนะ แล้วถ้าโดดถอยหลังมา ไม่ใช่โดดถอยหลังสิ พอมันลอยอะเราก็เดินถอยหลังมา ถ้ามันล็อกแล้วยังไงมันก็โดนครับ คือเราไม่จำเป็นไปใกล้
Consumes me.
โอ้ย Brody แรงจัด
Memories are who we are.
คือผมเห็นบางคนเขาออกเป็นตีไวนะ แต่ก็ไม่เสียหายอะไรครับ แต่ผมว่าเล่นเป็น damage มันคุ้มกว่าไง
The long night.
แถมเล่น damage มันเอาป้อมไว้นะครับ คือมันชาร์จแล้วยิงชาร์จแล้วยิง
If only happiness could last.
เห็นไหม คือถ้ามันล็อกเป้าแล้วครับ ยังไงมันก็โดนครับ
This void consumes me.
เนี่ย skill 2ก็จะเป็นการ อะไรอะกระโดดเข้าไปสร้างสัญลักษณ์ให้ศัตรูครับ
Ah, the long night.
ส่วน ultimate ก็จะเป็นทำให้ตัวเองไม่โดนโจมตีครับ แล้วก็
Feel what I
นี่ไง รอบที่แล้วผมบอกว่าถ้าเป็นเกราะเราไม่ต้องไปสนใจมากใช่ไหม ผมเข้าใจผิดครับ
Oblivion doesn't grant you peace.
ไอ้ เกราะถ้าตีมันจะได้ทองเยอะเว้ย ยิ่งตีมันยิ่งเพิ่มทองเรื่อยๆ เข้าใจไหม คือสมมติเราตีไปตอนแรกใช่ไหม 30เว้ย
I'm here to stay. Feel what I
ตอนแรก 30ใช่ไหมถ้าตีต่อไปมันจะเพิ่มไป 40 40 แล้วไป 60 60 แล้วไป 80 อะไรแบบนี้แบบ มันเพิ่มครับ มันก็ดีนะ
This void consumes me.
โอ้ยคิดว่าจะรอด เมื่อกี้ไม่รอดครับ ถ้าเปิด skill เร็วกว่านั้นน่าจะทันครับ เสียดายมากเลย เฮ้ย เป็นไงล่ะ เจอลูกแคนผมไป มันก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะรอบนี้ หรือเพราะเป็นต้นเกมวะ
No one outruns their fate. No one does.
อุ้ยเจ็บ
Who
ไม่ทันครับ damage ไม่พอเมื่อกี้ เฮ้ย เอาวาเลียถอยเฉย เมื่อกี้ถ้าวาเลียไม่ถอยน่าจะได้ครับ ไอ้วาเลีย ไม่พออีกแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ม่านพลังหายไปแล้วนะ
We are just vessels for the non-stopping time.
โอเคครับ เดี๋ยวไปช่วยน้อง น้องซันตีไปก่อนนะ พี่กำลังวิ่งไป
Ah.
คือตอนนี้สมควรเล่น Brody มากเลยครับ เพราะมันยัง buff อยู่ไง แต่ถ้าหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะ buff อีกหรือเปล่า โอ้ย เปิด ulti เฉย ลาน
This void consumes me.
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. เป็นไง เจอ Brody เข้าไป บอกแล้ว Brody มันโหด ผมยังอึ้งเลย
Memories are who we are.
กลับฐานก่อนครับ อย่าเพิ่งได้ใจไป โอ้ยซิลวาน่าอยู่บน ถ้าซิลวาน่าอยู่เมื่อกี้ผมได้อำมหิตไปละ เสียดายจัดๆเลย
We are just vessels for the non-stopping time.
ครับ เราไปกันต่อ ตอนนี้อยู่เลนกลาง3ตัวนะ
To forget
คือเมื่อกี้สะใจนะ
is to forgive.
เอเตสแองฮิวไม่ทันอ่ะ คือเอเตสมันฮิวแรงอยู่แล้วครับ แต่เมื่อกี้มันฮิวไม่ทันไง เป็นอะไรที่สะใจมากเลย เรียบร้อย อย่าให้บูดี้หลุดแบน บูดี้ มั่วละ อย่าให้ Brody หลุดแบนเด็ดขาดครับ เชื่อผมเถอะ
We are just vessels for the non-stopping time.
มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่เอา ไม่เอา อย่าเดินมา โอเค ครับ เราไล่ต่อมา2ตัวแล้วนะ
No one outruns their fate. No one does.
เอ้า แล้วใครบวกอ่ะนั่น
If only happiness could last. Feel what I
ปฏิโถเอ้ย โอ้ย วาเลีย เสียดายจัดเมื่อกี้ ถ้า damage ได้ดีกว่านั้นผมน่าจะได้2นะ หน้าอุปกรณ์ผมเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆอันสุดท้ายมันจะเป็นมีดฟาร์มนะ แต่ผมไม่ฟาร์มไง ผมจะเล่นให้ผู้ชมดูว่ามันไม่จำเป็นต้องฟาร์มครับโบดี้
I'm here to stay.
คือเอาเวลไว้ก่อน เลนบนไม่มีใคร เราควรไปใส่บนก่อนไหม เอ้า อาลูกาดด้วยแล้ว
Oblivion doesn't grant you peace.
พวกเขาแก๊งดีนะครับ แต่ถ้าเล่นนักยิงไม่แนะนำให้เล่นแบบผมนะครับ นักยิงควรไปแก๊งกับเพื่อนนะครับ
Ah,
ที่เล่นแบบผมนี่
the long night.
ไม่สมควรเด็ดขาด คือที่ผมเล่นแบบนี้ได้เพราะผมมีลูกแคนมาไง มีคนในแคนมาอยู่ด้วย ผมก็เลยเล่นแบบสเปะสปะได้ แต่ถ้าไปโซโล่ครับผมไม่แนะนำให้เล่นเหมือนผมแบบนี้นะครับ
No one outruns their fate.
โอเคเราบัฟแดงก่อน
No one does.
อันตินะครับ ผมแนะนำให้เปิดตอนศัตรูเหลือเลือดสักครึ่งหลอดนะ
Oblivion doesn't grant you what I feel.
โดนแล้วไง โอ้ย
Be alive.
พลาดจัดเลย ไม่เป็นไรครับ เรายังได้ต่ออยู่ วาเลียตายไปกี่ตัวเนี่ย วาเลียตายไป2เองเหรอ <coughs> เกมจะพลิกไหมเนี่ย อันติเมต น้อง อันติเมตเลย อันติเมต อันติเมต โอ้ย
To forget
อาลูกาดวิ่งไปทันครับ
is to forgive.
นี่ไง เอาไปหนึ่งดอก เอาไปหนึ่งดอก
We are just vessels for the non-stopping time.
เอาไปหนึ่งดอก เอาไปหนึ่งดอก อะไรอีกอย่าง ถ้ามันหลุดแบนจริงๆนะครับ อย่าให้มันรอดสายตาไปเด็ดขาด ไม่งั้นป้อมเละ คือถ้าของออกครบแบบมันตีป้อมแรงมากๆครับ ไม่ใช่แค่ป้อมนะ มันเป็นตัวลมแทงได้ด้วยอะ
Memories are who we are.
แต่ผมว่า ยังไงมันก็เดินเนิร์ฟเยอะอะแปดหน้า เหมือนหวานหวานอะ หวานหวานตอนเปิดตัวโหดนะ โหดแบบโคตรโหดเลยอันติเมตมัน ผมรอครับ นี่เรียบร้อย
Oblivion doesn't grant you peace.
แทงเปิด อันติแล้ว
Feel
ทำไม จะฮิววันเหรอ ใครจะไปให้ฮิวล่ะ ออกสุพรรณเฉย บัฟแดง
I'm here to stay.
เอาไปเลย กว่าซิวาน่ากระโดดมามากเลยก็พี่เมื่อกี้ กล้าดูเหรอ กล้าเหรอ กล้าตัวเหรอ พูดไม่พออีกละ คุณกล้าผมเหรอเมื่อกี้ มันก็ไม่ได้อารมณ์นะเอาแบบ ก็ดูเหรอ ตาดูเหรอ ตาดู ตาดูเหรอ อีกทีเดียว โอ้ย
The ultimate relief.
ผมไม่น่าโลภเลยเมื่อกี้ถ้าผมไม่โลภผมน่าจะรอดนะ โอเคครับ ได้ รับชัยชนะมา ได้บ้าคลั่งด้วย แต่ไม่ MVP ใช่ไหม โอ้ย เสียดายจัดไม่ได้ MVP ครับ โอเคครับ อย่างน้อยลูกแคนของผมก็ได้ MVP เป็นอะไรที่ดีเยี่ยม โอเคครับ สำหรับ EP ที่ 3 ก็บรรลุภารกิจ นะครับ ภารกิจสำเร็จ EP ที่ 2 มันก็สำเร็จ เนาะ ยังไงมันก็สำเร็จแหละ เพราะผมไม่เอาคลิปที่แพ้มาลงหรอก พูดเล่นครับ คือถ้าคลิปไหนสนุกผมก็มาลงถึงผมจะชนะหรือแพ้ แต่ผมจะเลือกไงคลิปที่มันไม่ยาวมาก แล้วก็คลิปที่สนุกสนุกผมจะเอามาลงนะ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้มันก็ ยาวใช้ได้แล้วแหละ เหรอ ยาวปะ มันก็ไม่ได้ยาวมากนะ โอเคครับ เล่นสักรอบไหม ไม่ดีกว่าเลยคลิปจะยาวไป โอเคครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วย อย่าลืมกดกระดิ่ง ปริ๊งปริ๊งนะครับ โอเค วันนี้ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ซุย เจอกันครับ